เอาวันนี้นะครับเราจะมา ลงโทษ
เออดี
คนในแก๊งนะครับผม มันเป็นมาตรฐานของแก๊งนะที่ต้องรักษามาตรฐานคุณภาพของเราให้ดี
โอ
วันนี้เราจะมีบ้ทลงโทษโอเวอร์แมนกันนะครับที่ทั้ง bug คุก bug เข้าธนาคารมันอยู่ไหนแล้ววะ
อยู่ข้างในแท้ง
ไอ้เหี้ยโอเวอร์แมนแม่งยังเวอร์เลยเว้ย
ขึ้นมาดิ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  ขึ้นมาดิมันจะปล่อยไงล่ะ
อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวปล่อยก็ได้ ปล่อยไม่ได้ต้องมีคนปล่อยต้องมีคนปล่อย
เอาโอเวอร์แมนไหนพูดกับคนดูดิว่าต่อไปนี้จะไม่ bug คุกอีกแล้ว
ผมจะบักคุกทุกวี่ทุกวัน
มึงจะ
ผู้ชมกูชอบกูดีกว่า
bug คุกเหรอ
ตะวี่ตะบันบัก
ยิงยิง ยิงยิงสะกิดมันสักหน่อยสิ <laughs> ข้างล่างอ่ะ
สกิดดิ
เออ
ไอ้เหี้ยหลับ หลับแล้ว
ที่มึงสะกิดใช่ไหมเนี่ยยิงขา เมื่อกี้ใครยิงอ่ะโดเรมอนเหรอโดเรมอนฆ่าเพื่อนต้องโดนลงโทษ
อ้าวแม่งไม่มีเกาะ
ตัว
เนี่ย
ไม่ได้แดกจะบอก
เหี้ยไอ้โดนล็อกเอาปล่อยดิเอาปล่อยดิ เอาปล่อยดิ กัน
เอาเร็ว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  <laughs> ตบมันตบเออ
เหี้ยนั่นไง
เราต้องทำงานเป็นทีม
เรียบร้อย
โดเรมอนฆ่าเพื่อนโดเรมอนต้องโดนลงโทษ
ขึ้นไป
เอ้ย หลุดหลุดหลุด
เอาให้หลุดได้ไงวะ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
หามา7 คนเขาบอกว่าหามา7 คน
S62 มาดิ
ไปกิจกรรมกันก่อนไปเดี๋ยวค่อยมาจัดการทีหลังได้ไป
ป่าป่าป่า